พรรคการเมืองต้องซื่อสัตย์นักการเมืองต้องทำงานด้วยความจริงใจต่อประชาชน ไม่ใช่หาเสียงทีนึงก็เพื่อประชาชน แต่พอเป็นรัฐบาลแล้ว พี่น้องช่วยตอบหน่อย มีประชาชนบ้างไหมคะ มันต้องเปลี่ยนการเมือง ไทยสร้างไทยจึงให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่า เรามุ่งทำการเมืองสุจริตค่ะ ดิฉันทั้งชีวิตทำการเมืองมา 30 กว่าปี ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเรื่องการทุจริตเลย ทุกความรับผิดชอบที่ดิฉันทำดิฉันทำให้สำเร็จทั้งหมด ยากแสนยาก 30 บาทรักษาทุกโรคมีคนดูถูกดูแคลนว่าไม่มีทางหรอกไม่ถึงปี เรานำร่อง 4 จังหวัดได้เลย ครบ 1 ปีเปิดทั้งประเทศค่ะ ดิฉันตั้งใจทำงาน ตอนรับผิดชอบจราจร ก็ทำโครงการแผนแม่บททางด่วน แผนแม่บทรถไฟฟ้าที่ใช้กันมาถึงทุกวันนี้แหละค่ะ 10 สายเกิดจากสุดารัตน์ในวันนั้นเมื่อปี 39 วันนี้ดิฉันต้องบอกว่าไทยสร้างไทยมุ่งทำการเมืองสุจริตค่ะ ยึดมั่นว่าคำพูดที่พูดกับประชาชนคือสัญญาประชาคม ตระบัดสัตย์ไม่ได้ค่ะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงบอกตรงๆ คนที่เอาเงินมาซื้อเสียงนั้น นักการเมืองพวกนี้คือนักการเมืองที่โกงมา โกงภาษีทุกท่าน เอามาแจกมันคือเงินเรา รับไปสิ ก็เงินเราที่โกงไปอ่ะแจกเรา100 200 500ไปโกงเราเป็นพันเป็นหมื่นล้าน รับสิคะ จะรออะไรล่ะ แต่ตอนกา อย่ากาให้คนเหล่านี้เป็นอันขาดเขาใช้ความดีของคนไทย คนเราซื่อสัตย์ไง รับเขามาแล้วก็ต้องไปกา คือการฆ่าตัวเองนะคะ นอกจากใช้ความดีของประชาชนแล้ว เขาใช้การข่มขู่ไกลๆ เอาอสม.ที่พี่น้องรัก เอากำนันผู้ใหญ่บ้านที่พี่น้องรักมาเป็นคนแจกเงิน คนเหล่านี้ก็จะบอกว่าคะแนนไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวฉันตายนะ พี่น้องก็ต้องคิดเอา ว่าระหว่างพี่น้องรักตัวเองกับรักเขาน่ะรักใครมากกว่ากัน ถ้าเขาจะตายเป็นเรื่องของเขาเพราะเขาทำเอง ตอนนี้เป็นไงงูเห่าพ่านสภาเลยยัวเยียไปหมดเลย เพราะมันไม่สุจริตไง ดังนั้นอยากจะกราบอ้อนวอนพี่น้องค่ะ รับมาแล้วไม่ต้องกาให้ค่ะ กาคนที่คิดว่าดี เราต้องเริ่มจากตัวเราเอง ช่วยกันสร้างการเมืองสุจริตด้วยมือของเราเอง เลือกคนดีเข้าไปทำงานในสภา เงินที่แจกมาคือเงินของพี่น้องทุกบาททุกสตางค์รับเลย แต่อย่ากาเขาโกงแล้วโกงอีกโกงอยู่และโกงต่อไม่ไหวนะคะ บ้านเมืองไม่เหลือแล้วนะคะ มาร่วมกับพรรคไทยสร้างไทย ถ้าดิฉันยังอยู่ไม่โกงอย่างเด็ดขาด และจะปราบคนโกงด้วย จะทำงานอย่างไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้สำเร็จ